นี่คือหลวงพ่อรวยทันใจ พระประธานอุโบสถที่สูงที่สุดในโลก ที่นี่วัดอาคมสิทธาภรณ์วัดสวยศักดิ์สิทธิ์ดินแดนท้องมังกรแห่งจังหวัดฉะเชิงเทราโดดเด่นด้วยพระประธานองค์ใหญ่ปางยืนอุ้มบาทความสูงถึง 18 เมตร เดิมทีเป็นหลวงพ่อเงินไหลมาเทมาในสายของวัดท่าซุงหรือสายหลวงพ่อฤาษีลิงดำ ตามความเชื่อขอพรสำเร็จสมหวังโชคลาภร่ำรวย นิยมทำพิธีขอขมากรรมด้วยการรดน้ำที่เท้าของหลวงพ่อ และแขวนกระดิ่งขอพรทั้งสี่ทิศทั้งการเงินสุขภาพหน้าที่การงานและความรัก ใต้ฐานองค์พระมีวังบาดาลพ่อปู่ผู้ชงนาคราชและแม่ย่าศรีปางตาลผู้ปกปักรักษาองค์หลวงพ่อรวยทันใจ กับตำนานให้โชคถูกหวย 30 งวดติดต่อกัน รวมถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์อีกหลายจุดสำหรับผู้ที่ศรัทธา มาร่วมสร้างบุญกุศลอันยิ่งใหญ่ ร่วมสร้างอุโบสถเพื่อสืบสานพระพุทธศาสนาสืบไป